สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามาทำโปรโมชั่นนะครับสำหรับกลุ่มรถเก๋งกลางและก็เก๋งใหญ่นะครับตรงนี้นะครับก็รถที่เป็นรู
Okay.
พี ซี ดี ห้า รูนะครับห้ารูก็จะมี ห้า รูร้อย Toyota Altis Prius Toyota Wish Subaru ทุกตัวนะครับรวมถึงรถ ห้าร้อยสี่ นะครับก็ Civic Alphard Camry Mazda ทุกรุ่นนะครับก็คือรถญี่ปุ่นทุกตัวนั่นเองนะครับรวมถึงรถยุโรป
Okay.
ห้า รู ร้อยสิบสอง ด้วยนะครับรถยุโรปก็มี Benz นะครับมี Audi มี บี เอ็ม ดับเบิลยู ทุกตัวเลยสำหรับโปรโมชั่นเนี่ยนะครับผมจะทำเป็นราคาแบบ one price เพื่อที่ทุกคนจะได้เข้าใจกันง่ายๆนะราคาเนี่ยก็จะเป็นโปรโมชั่นตัวล้อในค่ายแบรนด์ Auto Option หรือ เอ โอ ดับเบิลยู ในตระกูล Flowforming เท่านั้นล้อตัวนี้จะ
Okay.
Start Up ขอบ สิบเจ็ด ราคาอยู่ที่ สองหมื่นสองพัน บาทนะครับขอบ สิบแปด อยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน บาท ขอบ สิบเก้า อยู่ที่ สามหมื่นหกพัน บาท ขอบ ยี่สิบ อยู่ที่ สี่หมื่นสองพัน บาท ทุกตัวตรงนี้นะครับเราจะขายล้อในราคา one price เราจะมีน็อตเนิร์ดแถมให้ทุกคนอยู่แล้วเนาะส่วนใครมาจัดเป็นล้อโปรโมชั่นคู่ยางนะครับขอบ สิบเจ็ด คุณจะได้รับส่วนลด สามพัน บาท ขอบ สิบแปด คุณได้รับส่วนลด สี่พัน บาท ขอบ สิบเก้า ขอบ ยี่สิบ ได้รับส่วนลด ห้าพัน บาท การเลือกยางเนี่ยปี สองพันสิบสาม เราอยากให้ทุกคนเลือกยางตามการใช้งานนะครับและรถแต่ละที่เราบอกแหละก่อนหน้านี้ dimension รถมันเยอะสเปคยางแต่ละตัวมันไม่เท่ากันใครขับรถเร็ว ใครขับรถซิ่ง ใครเน้นนุ่มเงียบก็เลือกตามการใช้งานนะครับ ต่อมานะครับ เรื่องของราคาสินค้าที่เป็นโปรโมชั่นต่อเนื่องก็คือตัวโช้คอัพนะครับสำหรับคนที่ยังรู้สึกว่าเฮ้ยช่วงล่างยังขับไม่ดีอยากมาปี สองพันสิบสาม ทันทีจัดช่วงล่างต่อได้เลยนะครับ ก็โช้คทุกตัวจะเข้าโปรโมชั่นหมด Endura Pro New เอส อาร์ รวมถึงโช้คสตัดปรับเกลียวทุกรุ่นนะครับ ใครซื้อล้อยางแล้วนะครับ รับส่วนลดต่อเนื่องจากโช้คต่ออีก เริ่มต้น สองพัน บาท จนยาวไปถึง ห้าพัน บาทหมายความว่าวันนี้ถ้าคุณจัดล้อขอบ สิบเจ็ด มาซื้อล้อพร้อมยาง คุณจะได้ส่วนลดเริ่มต้น ห้าพัน บาท จนยาวไปถึง หนึ่งหมื่น บาทนะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับก็ลองติดต่อ P สองพันสิบสาม ดูแล้วกันนะครับผม